ลือหนัก บุรีรัมย์บรรลุข้อตกลงคว้าอ่องตูร่วมทัพ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนาหูว่าได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอ่องตู แนวรุกทีมชาติเมียนมากลับมาค้าแข้งในเวทีไทยลีกอีกครั้ง หลังจากที่อ่องตูดาวยิงทีมชาติเมียนมาเคยสร้างความฮือฮากับการมาค้าแข้งในศึกไทยลีก1กับสโมสรโปลิศเทโร FC ในปี 2018 และ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2019 ฝากผลงานซัดไป 14 ประตู จากการลงเล่น 44 นัดทุกรายการ ก่อนจะย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดกับยาดานาบอน FC ล่าสุดมีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่า ดาวยิงวัย 24 ปีรายนี้ เตรียมกลับมาวาดลวดลายในเวทีไทยลีก1อีกครั้งกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และในรายละเอียดระบุว่าทั้งสองฝั่งได้บรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่การย้ายมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเลกที่ 2 เท่านั้น